ของผมมันจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
สวัสดีครับสวัสดีช่วงนี้ก็เข้าประจำจุดเป็นที่เรียบร้อยครับ
ฮะ ไม่พี่ก็คลิกไปตรงนั้นเดี๋ยวที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบน่ะเข้ามาเจอนะคะ
คอยอำนวยความสะดวกให้กับบุคคลภายนอกที่มาติดต่อ
สวัสดีค่ะ อ่าบริษัทอะไรนะคะ โอเค ถ่ายรูปนะคะ ถ้าอยากถ่ายรูป โอเค ขอบคุณค่ะ พี่เล้งต้องกดเข้าไปในนี้ กดเข้าไปตรงเนี่ย ปุ่มปุ่มเนี้ย ปุ่มเหลืองๆเนี่ย การตรวจสอบเนี่ย พี่กดคลิกตรงนี้ก็จะขึ้นชื่อเรา
เหรอ
เออ พี่เล้งกดไม่หมดนะสิ อ่า สวัสดีค่ะเฮ้ยไม่ถือไว้ให้เขาแก้วหนึ่งล่ะ ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะโดนแย่งนะ
สวัสดีครับเชิญครับ
อ่า เดี๋ยวโดนแย่งนะ เดี๋ยวเขาแย่งนะ เอาเล่นนะเอา
คุณเข้าไปของผมดิ
เอา
ชะหกหนึ่งศูนย์
เดี๋ยว
บริษัทสำนักงานต่างๆครับ
หกหนึ่งศูนย์
สามหก
สามหก
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ย มันขึ้นอย่างนี้ใช่เปล่าเดี๋ยวแรกบอกให้นะคะ แล้วพี่เลี้ยงต้องไม่ไม่คลิกต่อสิตรงนี้ยังคลิกต่ออยู่นะเรียบร้อยค่ะ นี่พี่เลี้ยงว่ามันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมอยู่ระหว่างการตรวจสอบใช่ไหม
อืมอืม
อ่า พี่เลี้ยงก็มาคลิกตรงนี้ ติ้งนี่อ่ะก็จะรันไปน่าได้รับแจ้งแจ้งกันแล้ว ก็จะขึ้นชื่อ อ่าเออได้รับแจ้งแล้ว
เหรอ
ก็พี่ไม่คลิกตรงนี้สถานะ
ได้รับแจ้งแล้วเหรอ
อ่าได้รับแจ้งแล้ว
สิบเก้าครับ
เหมือนกันเลย
ช่วงนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับ
แล้วพี่เลี้ยงคลิกต่อไม่ไม่จบ
สอง
มีมา
ไม่ถามไม่ตอบ
สามสี่
เรื่อยๆ
แล้วเนี่ย เข้ามาตอนนี้ก็จะบอกหมดเลยนะว่าหยุดงานวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
โอเค เรารอรับได้เลย
เคยมาไหมครับ
ไม่เคยครับ POA ชั้นสิบเก้า
มีบัตรประชาชนมาไหม
ใช้ไม่ได้ครับ
ไม่มีข้อมูลนะครับ ขอเป็นบัตรประชาชนเดี๋ยวผมคืนให้นะครับ ขอบคุณครับ เปิดแมสนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ。